ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆกลับมาเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของตัวซูเปอร์ไบค์รุ่นต่างๆ กันอีกครั้งว่ามันจะมีความแตกต่างจากรุ่นพี่ของมันเมื่อ 10 ปีที่แล้วอย่างไรบ้าง โดยในครั้งนี้ครับก็จะเป็นคราวของตัวรถซูเปอร์ไบค์รุ่นหนึ่งที่มีฉายาว่า The Prince จากหน้าตาอันหล่อเหลาราวกับว่าเป็นเจ้าชายอวตารลงมา ซึ่งตัวรถที่ว่าเราก็หมายถึงซูเปอร์ไบค์จากค่ายคนบ้าอย่างตัวรถซูเปอร์ไบค์ตระกูล GSX-R1000 รุ่นปี 2011 กับรุ่นน้องโฉมล่าสุด Suzuki GSX-R1000R รุ่นปี 2021 นั่นเอง โดยจุดแรกที่เราจะทำการเปรียบเทียบก่อนก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ที่ในฝั่ง GSX-R1000 รุ่นปี 2011 จะใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุ 998 ซีซี จากขนาดกระบอกสูบ 74.5 มิลลิเมตรคูณช่วงชัก 57.3 มิลลิเมตรให้กำลังสูงสุด 182.5 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก 117 นิวตันเมตรที่ 10,000 รอบต่อนาที ขณะที่รุ่นน้องของมันอย่าง GSX-R1000R รุ่นล่าสุดนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงบล็อกใหม่ ที่ได้รับการติดตั้งชุดกลไกระบบวาล์วแปรผันแบบ SRVVT เข้าไป ไม่เพียงเท่านั้นแม้ความจุเครื่องยนต์จะยังคงไม่หนีกันเท่าไหร่นักก็คือ 999 ซีซี แต่ก็มาจากการขยายขนาดกระบอกสูบให้เพิ่มขึ้นจาก 74.5 เป็น 76 มิลลิเมตรและลดความยาวช่วงชักลงจาก 57.3 มิลลิเมตรเหลือ 55.1 มิลลิเมตรจากการปรับปรุงทั้งหมดที่ว่ามารวมถึงการปรับจูนชิ้นส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องจึงทำให้เครื่องยนต์ของ GSX-R1000R รุ่นล่าสุดนั้นสามารถทำแรงม้าสูงสุดได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกเกือบ 20 ตัวเป็น 199.14 แรงม้าที่ 13,200 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็เพิ่มขึ้นอีกนิดเป็น 117.6 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบต่อนาที ส่วนระบบส่งกำลังก็จะเป็นแบบชุดคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่นทำงานร่วมกับชุดเกียร์ 6 สปีดเหมือนกันทั้งคู่เพียงแต่ในตัว GSX-R1000R รุ่นล่าสุด จะมีการเพิ่มกลไก slipper clutch แล้วก็ระบบ Quick Shifter แบบ 2 ทางขึ้นลงตามสมัยนิยมมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ส่วนระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าหากเป็น Suzuki GSX-R1000 รุ่นปี 2011 จะใช้ชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน 43 มิลลิเมตรพร้อมกลไกโชว่า BPF หรือว่าโชว่า Big Piston Fork ขณะที่ระบบกันสะเทือนทางด้านหลังก็จะเป็นชุดโช้คอัพแก๊สต้นเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่และมีกระเดื่องทดแรงมาให้ด้วย โดยตัวโช้คหน้าหลังที่ว่าก็จะสามารถปรับเซตได้ทุกค่าด้วยมือ ขณะที่ระบบกันสะเทือนของ GSX-R1000R รุ่นปี 2021 ทางด้านหน้าก็จะเป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน 43 มิลลิเมตรด้วยเช่นกัน แต่กลไกของมันจะมีความพิเศษมากกว่ารุ่นพี่ไปอีกขั้น เพราะจะเป็นโช้คแบบมีแก๊สอัดแล้วก็ sub tank แยกออกมา โดยกลไกด้านในก็จะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะครับว่าเป็นโช้คแบบ Balance Free Fork ซึ่งจะให้ความเสถียรในการใช้งานที่มากกว่าเดิม แม้แต่ตัวโช้คอัพแก๊สต้นเดี่ยวทั้งด้านหลังเองก็มีการปรับกลไกด้านในใหม่ด้วย โดยจะเป็นโช้คอัพโชว่าที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี BFRC หรือว่า Balance Free Rear Cushion ซึ่งก็จะทำให้ตัวโช้คมีอัตราการตอบสนองต่อแรงกระทบกระเทือนต่างๆ ได้ดีกว่าเดิม นอกนั้นในส่วนของกลไกกระเดื่องทดแรงแล้วก็สวิงอาร์มแขนคู่ก็ยังคงมีมาให้อยู่เช่นเดิมไม่ได้หนีหายไปไหน แม้แต่การปรับเซตก็ยังคงเป็นการปรับเซตได้ทุกค่าด้วยมืออยู่เหมือนเดิม ต่อมาที่ระบบเบรกถ้าเป็นตัวรถ GSX R1000 รุ่นปี 2011 จะใช้ชุดปั๊ม Radial Mount 4 pot ของทางโทคิโกะทำงานร่วมกับดิสเบรกคู่ขนาด 310 มิลลิเมตรทางด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็น floating mount 1 ลูกสูบทำงานร่วมกับจานเบรกเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตรและหากเป็นระบบเบรกของตัว GSX R1000R รุ่นล่าสุดก็จะมาพร้อมกับชุดปั๊ม Radial Mount 4 pot ของทาง Brembo แถมจานเบรกที่ให้มาก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 320 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ยังเป็นจานเบรกแบบ T-Drive 1/2 ซึ่งเป็นจานเบรกแบบกึ่ง Full Floating อีกด้วย คือก็ไม่ได้เป็นแบบ Semi Floating หรือว่า Full Floating ไปเลย อยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 รูปแบบพอดี ไว้เดี๋ยวเราค่อยหาโอกาสมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้กันในภายหลัง ส่วนตัวระบบเบรกทางด้านหลังของ GSX R1000R ก็จะเป็นแบบจานเบรกเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม 2 pot และมีระบบ ABS แบบ Cornering มาให้ด้วย ด้านชุดล้อหน้าหลังก็จะเป็นชุดล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วเหมือนกันทั้งคู่ แต่ในฝั่ง GSX R1000 ที่ใช้ล้ออัลลอยแบบ 3 ก้านตรงนั้นจะรัดด้วยยางไซส์ 120/70-17 และ 190/50-17 ตามลำดับหน้าหลัง ซึ่งมันจะต่างจากตัว GSX R1000R อยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าล้อของรุ่นน้องของมันเนี่ยจะเป็นชุดล้อแบบ 6 ก้านตรงที่รัดด้วยยางไซส์ 120/70 ทางด้านหน้าซึ่งเท่ากับรุ่นพี่ แต่ยางหลังจะเป็นไซส์ 190/55-17 ซึ่งมีแก้มสูงกว่าเล็กน้อยนั่นเอง ส่วนชุดเฟรมก็จะเป็นเฟรมแบบ twin spar cast อลูมิเนียมหรือว่าชุดเฟรมแบบอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปเหมือนกันทั้งคู่ แต่ในส่วนรุ่นน้องจะมีการปรับปรุงในเรื่องของรูปทรงใหม่อีกเล็กน้อย และที่สำคัญสำหรับตัว GSX R1000R รุ่นล่าสุดนั้น จุดยึดสวิงอาร์มของมันยังสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้อีกด้วย ซึ่งอันที่จริงในตอนนี้ก็มีซูเปอร์ไบค์แค่เพียงไม่กี่รุ่นเท่านั้นที่มาพร้อมกับออปชั่นดังกล่าว ส่วนตัวเลขระยะฐานล้อในขณะที่ GSX R1000 รุ่นปี 2011 จะมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 1,405 มิลลิเมตรรุ่นน้องของมันอย่าง GSX R1000R รุ่นปี 2021 ก็จะมีระยะฐานล้อยาวขึ้นอีก 15 มิลลิเมตรนะครับ เป็น 1,420 มิลลิเมตรนอกจากนี้ในด้านความสูงเบาะก็ถือว่ามีความแตกต่างกันอยู่ 15 มิลลิเมตรอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่า GSX R1000 รุ่นปี 2011 จะมีความสูงเบาะอยู่ที่ 810 มิลลิเมตรขณะที่ GSX R1000R รุ่นล่าสุดจะมีความสูงเบาะอยู่ที่ 825 มิลลิเมตรด้านความจุถังน้ำมันหากเป็น GSX R1000 รุ่นปี 2011 จะมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 17.5 ลิตร พอมาเป็นรุ่นน้อง GSX R1000R รุ่นล่าสุดจะมีความจุถังน้ำมันลดลงเหลือ 16 ลิตรพอดีเป๊ะ และถึงแม้รุ่นพี่จะมีถังน้ำมันที่ใหญ่กว่า แต่น้ำหนักตัวรถเมื่อรวมของเหลวกลับถือว่าน้อยกว่ารุ่นน้องของมันอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจะอยู่ที่ 205 กิโลกรัม ในขณะที่รุ่นน้องของมันอย่าง GSX-R1000R แม้จะมีความจุถังน้ำมันน้อยกว่า แต่น้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวดันขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น 206 กิโลกรัม ซึ่งทางนี้ก็คาดว่าอาจจะมาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ถูกติดตั้งเพิ่มเข้ามามากกว่ารุ่นพี่ของมันเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เพราะเอาจริง ๆ แล้วสำหรับตัวรถ GSX-R1000 รุ่นปี 2011 จะมีจุดเด่นในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์แค่เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น ระบบควบคุมแรงดันของไอเสียในท่อไอเสีย Suzuki Advanced Exhaust System แล้วก็มีระบบ Suzuki Drive Mode Selector ที่ผู้ขี่สามารถเลือกปรับอัตราการตอบสนองของเครื่องยนต์ต่อคันเร่งได้ 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็น A B C แล้วแต่สภาพพื้นผิวที่กำลังขี่ผ่านไปณขณะนั้น ส่วนชุดหน้าจอมาตรวัดก็ยังคงเป็นชุดหน้าจอมาตรวัดแบบกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลอยู่ ส่วน GSX-R1000R รุ่นล่าสุดนั้นก็จะมาพร้อมกับชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital LCD และมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสำหรับช่วยเหลือผู้ขี่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชุดเซ็นเซอร์ IMU แบบ 6 แกน ชุดคันเร่งไฟฟ้า ชุดกลไกควบคุมแรงดันของไอเสียในท่อไอเสียอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ในตัว GSX-R1000 แล้วก็ยังมีระบบ Motion Track Brake System หรือว่าระบบ ABS แบบ Cornering ตามด้วยระบบ Motion Track Traction Control System หรือระบบ Traction Control ที่สามารถปรับค่าการทำงานของตนเองได้ตามองศาการเอียงของตัวรถ และที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบ Suzuki Drive Mode Selector ที่สามารถปรับความแรงของเครื่องยนต์ได้เช่นกัน และที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบ Launch Control หรือระบบล็อกรอบออกตัวที่ถือว่าเป็นของสำคัญสำหรับรถซูเปอร์ไบค์ในยุคนี้นั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของตัวรถในตระกูล Suzuki GSX R1000 ระหว่างโมเดลปี 2011 แล้วก็ GSX R1000R รุ่นปี 2021 และอย่างที่เราได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าผมได้เคยทำการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของ Superbike กับรุ่นพี่ของมันไปแล้วหลายคันไม่ว่าจะเป็น YZF R1 CBR 1000 หรือแม้แต่ S 1000 ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถย้อนดูกันได้ และถ้าหากในอนาคตผมจะทำการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของ Superbike รุ่นไหนกับรุ่นพี่ของมันอีกก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following กด See First Fanpage Facebook MotoRival ของพวกเราเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ